ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้ฝนตกอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ตอนนี้แอดมีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ แอดมีตัวเลขแนวทางสายลับของสายด่วน ของอาจารย์ลับมาบอกท่านผู้ชมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลับมีแค่สี่ชุดเท่านั้นนะคะ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้ ติดตาม ได้พิจารณาเป็นกรณีพิเศษเพราะว่างวดที่แล้วก็มีสามหกเพิ่นให้มาสี่ชุดจังสี่ละ ก็มีสามหกงวดนี้ก็สี่ชุดคือเก่าเนาะค่ะเนาะไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทาง สายด่วนของอาจารย์ลับสิ ท่านผู้ชมสิมักสิชอบน้ำบอนะคะ มักชอบกระจัดนะคะถ้าขัดกับผ่านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขบ่หลายตัวมีแค่สี่ชุดเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะและมีเน้นให้ชุดหนึ่งนะคะตัวเน้นแค่ชุดเดียว มักชอบกระจัดขัดกับผ่านกับท่านผู้ชมค่ะไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมขามาแล้วค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางท่านผู้ชมชัดบ่ ค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลับนะคะสายด่วนอาจารย์ลับ นี่ค่ะ สายด่วนอาจารย์ลับ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มามีเก้าเจ็ดเก้าสอง เจ็ดสี่แล้วก็สองสี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเน้นที่เจ็ดสี่เม็ดเดียวนะคะ แต่ว่าอย่าเผลอเก้าเจ็ดเก้าสองสองสี่ก็มีโอกาสมากคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็มีโอกาสมากคือกันนะคะ ก็มีโอกาสมากคือกันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็พิจารณาไว้ ทั้ง สาม สี่โตเลยนะคะทั้ง สาม สี่ ชุดเลย แต่ว่าเน้นที่เจ็ดสี่ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานลำด้วยท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทาง เล่าพัฒนาของอาจารย์ลับนะคะ ให้มาน่ะถูกมาตลอดแต่เพียงแต่ว่าถ้าส่งมาซา เอ่อเที่ยวก่อนที่เพิ่นส่งมาแอดบ่สบาย แอดก็เลยบ่ได้ลง สามทุ่มครึ่งแอดจังมาเปิดมึงไล่เนาะค่ะเนาะปรากฏว่าเอ้าอาจารย์รับส่งสายด่วนมาให้ มึง พอแอดมาตรวจมึง ก็ปรากฏว่า เลขที่ออกก็คือ ออกสามหก ศูนย์ห้าสามหก กระตรงกับที่อาจารย์รับส่งมาเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้น งวดก้อนพุ่น อาจารย์รับส่งมาสากกับเขาคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนมือนี้ท่านแล้ว แต่อย่าให้พลาดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทาง สายด่วนที่แม่นที่เข้าจังสีมันหายากค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนได้พิจารณาได้นำไปคัดกรองได้นำไป เอ่อ ใส่วิจารณญาณในการรับชม เนาะค่ะเนาะเอาไปเผยแพร่ให้พี่น้องปองไปเฮาที่ใกล้ชิดหูจักนำแน่ ให้เพิ่นมีเงิน ใส่ในชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะเงินทองของหายากท่านผู้ชมค่ะ เงินทองของหายากบ่ธรรมดา เพราะฉะนั้นกะ ถ้าได้ตัวดีมาถ้าได้ของดีมาเฮาก็อยากเผยแพร่เฮาก็อยากบอกผู้อื่นเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนได้ใส่วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความโชคดี โชคหมานร่ำรวยสองทุ่มครึ่ง ขอให้รวยทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ เอ่อมึงคลิปก็ขอให้อย่าขามโฆษณาเป็นการสนับสนุนเป็นการดูแลแอดเป็นการสนับสนุนเจนางนำโชคนะคะพอได้ค่าสมุดปากกาพอได้ค่ารถค่าล่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุนที่ดูแลกันมาตลอดเนาะค่ะเนาะ เอ่อมื้อนี้ฝนตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เทิงฝนตกเทิงเป็นวิทยากรโยคะหลังเลิกงานแล้วก็ เทิงต้องได้เป็นรุ่น เล่าพัฒนามือแรงนี่อีกเทื่อหนึ่งเอาท่านผู้ชมค่ะขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนกับทุก โชคดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ